เพื่อนๆอยากจะปังด้านไหน <laughs> การเงินการงานความรัก อยากจะปังด้านไหน พิมพ์มาบอกได้ เพราะ Apple อยากให้เพื่อนๆรู้ว่าสิ่งที่เพื่อนๆอยากได้ เพื่อนๆจะได้ หากเพื่อนๆได้รู้วิชาจินตภาพนะ วิชาจินตภาพเนี่ยที่โรงเรียนไม่มีสอนเนาะทุกคน ที่โรงเรียนเนี่ยจะมีสอนเฉพาะวิชาจินตนาการ ใช่ไหมคะ <laughs> เราเรียนศิลปะ เราเรียนจินตนาการอันนั้นก็คือสิ่งที่เรารู้ก็คือการเห็นภาพหรือว่าการคิดถึงความเป็นไปได้ แต่ว่าทั้งที่มันยังไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ตอนนี้ ความรู้ที่กำลังแพร่หลายกันตอนนี้คือ วิชาจินตภาพ วิชาจินตภาพคืออะไร คือการเป็นเลยตอนนี้ทุกคน เราอยากจะเป็นสิ่งใด อย่าง Apple อยากจะแบบหุ่น fit and firm นะคะ <laughs> มาไว้ก่อน <laughs> อยากจะหุ่น fit and firm ใช่ไหม Apple ก็เริ่มออกกำลังกาย ใส่ชุดออกกำลังกายอยู่ตลอดเวลา คือเป็นเลย เหมือนกับให้เราได้เดินได้ออกกำลัง จากที่เราแบบว่ากินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนใช่ไหมทุกคนหรือว่าบางทีทำงานไม่ขยับตัวทำงานนั่งอยู่อย่างนั้นอะนั่งแล้วก็กินแล้วก็นอน อันนี้คือพูดถึงตัวเองเนาะที่ทำให้เราหุ่นสเบลอขนาดนี้ <laughs> หุ่นสะบึ้มขนาดนี้นะคะ นั่นมาจากนิสัยตัวตนเก่าเราที่ขี้เกียจออกกำลังกาย แต่ณปัจจุบัน พอ Apple ได้รู้จักวิชาการจินตภาพ เราก็เริ่มสร้างเลยทุกคน สร้างโดยการพร้อมออกกำลังกาย แล้วก็ไปค้นเอาชุดออกกำลังกายเนี่ยมาแขวนจากที่แต่ก่อนมันพับพับหมกหมกกันอยู่ใช่ไหมเอามาแขวนเอาให้มันแบบหยิบใช้ง่าย หยิบใช้งานง่ายอะไรประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ยกตัวอย่างของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากจะปังเรื่องการเงินสำหรับใครที่ชีวิตติดลบมานานแสนนานแล้วก็ยังแก้ไม่ได้ยังออกไม่ได้ Apple คือคนนั้นในอดีต ตอนนี้ไม่เอาแล้วนะทุกคน มันสามารถที่จะเริ่มใหม่ได้เลยตอนนี้ เริ่มใหม่ได้เลยตอนนี้คืออะไร เริ่มสร้างใหม่ เราคือผู้เลือกก่อนใช่ไหม เลือกว่าเราจะเอาชีวิตแบบไหน แล้วเราก็สร้างมันขึ้นมาค่ะทุกคน แอปเปิลอยากให้ทุกคนเนี่ยที่แบบยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรก่อชีวิตเครียดเนี่ยทุกคนเป็นทุกข์อะไม่อยากเห็นแล้ว ไม่อยากเห็นเพื่อนๆเราเป็นทุกข์แล้วนะ จริงๆ <laughs> ใช้ชีวิตให้มีความสุขทุกคน เวลาบนโลกนี้ที่เรายังมีเวลาอยู่ตอนนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุข เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะจากโลกนี้ไปวันไหนไม่รู้เลย <laughs> การที่เราจะทำให้เศรษฐกิจตัวเราดีและปังตลอดไปตลอดชีวิตไปเลยนะคะทุกคน ขอให้เพื่อนๆรู้ว่า ในการเกิดมาของเราเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีรายได้ อันนี้ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆนะ เมื่อไหร่ที่เรามีรายได้ นั่นหมายถึงเราทำธุรกิจแล้วทำธุรกิจให้มีกำไรทำยังไง ก็คือเมื่อเรามีรายได้เข้ามา รายจ่ายมันจะต้องน้อยกว่ารายได้ แค่นั้นเองทุกคน <laughs> ถ้าน้องๆไปโรงเรียนน้องๆมีรายได้จากคุณพ่อคุณแม่ นั่นแหละคือการทำธุรกิจแล้ว แม่ให้วันละ100ใช้แค่วันละ80ได้ไหม20กำไรเก็บไว้ เก็บสะสมไว้ เมื่อถึงเวลาเราอยากจะทำต่อยอดให้แบบเงินของเราเติบโตเราจะได้มีช่องทางไปลงทุนร้านอาหารแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ยงบ 5,000 งบ10,000ทำแฟรนไชส์อะไรได้บ้างอะไรเงี้ยแล้วการทำธุรกิจเราจะต้องรู้เรื่องอะไร เรื่องการขายงานบริการ service mind ลูกค้าเป็นยังไง การพูดการสื่อสารอะทักษะด้านการฟังรวมไปหมดเลยเนาะเราค่อยไปเรียนรู้เพิ่มเติมตรงจุดนั้น ซึ่งเรื่องนี้พี่แอปเปิลถนัด <laughs> ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขายของให้กับคนอื่นอะ service mind สำคัญมากนะคะ ทุกคนนอกเหนือจากสินค้าเราดี สินค้าเรามีคุณภาพ สินค้าเราสะอาดแล้วเนาะ service mind คือที่หนึ่งอ่ะต่อมานั่นแหละทุกคนการบริหารเศรษฐกิจของเราเนี่ยให้ดีตลอดปีตลอดไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีรายได้ นิสัยเก่าๆที่เรามีรายได้รายวันรายสัปดาห์รายเดือนอะไรก็ตามแต่ แล้วเราใช้ออกไปหมด ทิ้งมันไปค่ะทุกคนตัวตนเก่าเราในอดีตทิ้งลงไป เห็นภาพว่าเราคือเจ้าของธุรกิจบริหารชีวิตเราที่มีกำไรทุกวันทำไง ถ้าใครมีเงินเดือนแบบ Apple ค่าผ่อนคอนโด ค่ากิน ค่าเที่ยว ต่อเดือนเท่าไหร่ ส่งให้แม่เท่าไหร่ อย่างน้อยจะต้องเหลือ 10% อันนี้คือที่แอปเปิลทำอยู่นะคะทุกคน ค่าใช้จ่ายต่างๆ หักออกไปจากรายได้ อย่างน้อยต้องเหลือ 10% เก็บไว้ เผื่อในอนาคตเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นใช่ไหม เกิดเราจะต้องกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดกระทันหันหรืออะไร อย่างน้อยเราก็มีสำรองที่จะพร้อมไปสร้างใหม่ เราได้รู้จักกันแล้วนะคะ ทุกคนต่อไปนี้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องทุกข์มีแต่ความสุขในทุกๆวันเนาะใช้ชีวิตให้มีความสุข เกิดมาก็ถือว่ามีกำไรชีวิตแล้ว มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่มีหนี้นะคะ มีเงินเก็บเงินเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันความสุข สร้างได้จากตัวเรา หากใครชื่นชอบ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แชร์ออกไปให้ลูกให้หลานให้พี่ให้น้อง ให้คนที่เรารักดูได้เลยนะคะแอปเปิลขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดหัวใจให้ ขอบคุณที่แบบมาดูคลิปอะเอาง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ไปแล้วทุกคนไปแล้วนะคะ มีความสุข สุขภาพดีร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ บ๊ายบาย